ที่เย็นๆมีอยู่จริงครับนี่ให้เบิ่งว่าที่เย็นๆมีอยู่จริงนะครับตอนนี้ผมผูกเปลอยู่ริมฝั่งโขงนะครับ หมู่บ้านดอนฮีธาตุแม่นบ่ล่ะ
ฮะ
หมู่บ้านดอนฮีธาตุเนาะ
ใช่
อยู่นี่ไหม
แขนหัก
เมืองเมืองโขง
ใช่เมืองคงทางนู่น
ลมมันพัดขึ้นมาจากแม่น้ำของครับ มันพัดขึ้นมาจังซี่เฮาก็ผูกอูอยู่ใต้ร่มไม้จังซี่นะ โอ้ยเย็นจ่อยๆเป็นเย็นธรรมชาติเลยครับ แบบว่าบ่ต้องใช้พัดลมบ่ต้องเปิดแอร์เลยเนี่ยลมก็พัดอยู่จังซี่เบิดมื้อล่ะครับ มันบ่แม่นลมแดดลมร้อนคือจั่งทางอยู่ทุ่งนาทุ่งหยังซี้นะนะมันเป็นไอเย็นจากไอน้ำครับ มันพัดขึ้นมาเราก็ผูกอูนอนอยู่นี่นี่ล่ะเนี่ยอีหล่ามานอนนำมาเล่นนำอีหล่ามื้อนี้คือบ่ได้ไปโรงเรียน เขาหยุดเรียนเนาะ
บ่เตียงสวย
อ๋อมื้อนี้เจ้าสวยติ
อาจจะเห็นเขาไปโรงเรียนอ่ะ
ป๊า ด เขาไปอยู่แต่ว่าเขาลบคืน
ฮะ
เขาไปแต่ว่าเขาลบคืนเดะล่ะ เขาลบคืนหมดเลยมื้อเช้านี้
บอกมาคน
อืม เขาว่าครูครูบ่ทันส่วงเมา ก็เลยพากันคืนหมด ดีนะเจ้าตื่นสวย เจ้าบ่ต้องเสียเวลาแต่งเครื่องไปโรงเรียนอ่ะก้อยอูให้นะ เอ เอ นะเออ เอ
ไว้ต้องถ่ายเด้อ
เอ ฮะ
ไว้ต้อง
ตกทาเลยบ่โอ้โหเฮ้ยเสือกมันคุเสือกมันคุ <laughs> น่ะมันขาดแล้วเด้อนะ
การโลด
มันขาดไปอันหนึ่งแล้วไหม
ได้
เอ เอ นั่นเนี่ยอ่ะร้องเพลงกล่อมนำนะ
บ่
เอ เอ ว่าซั่นมานอน
ไปต้นน่ะ
ปะไปต้นไปเดี๋ยวสินำไปดอกไป
บ่จะ
นะครับ เดี๋ยวจังหน่อยหล่าสิไปต้นน้ำโขงแล้วครับ
ฮัด
ฮะ ฮะเบรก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 โอ้ขาดว่าซั่นว่ากล้วยแห้งโพด
เห็นดอก
อืม
เสียงเหมือนฮะ
อยู่แฮมโขงนี่ก็ปลูกบักหุ่ง
พี่มาพูดเรื่องเป็นละ
ปลูกผักปลูกมีพริก มีบักเขือ มีบักพริกพู้นปลูกอยู่ทางพู้นพู้นมีกล้วย โอ้หลายอย่างหลายแนวน่ะ
แล้วก็มีตัวดิน
สวนสิกินแหมหลายหลาย
แล้วก็มีตัวดิน
อืมถั่วดินก็มี แล้วก็มีผักสลัดก็ปลูกไว้งามงามอยู่ข้างล่างนะอยากกินหยังก็ปลูกเอาบ่อึดน้ำแถวนี้อุดมสมบูรณ์คัก
แล้วก็ผักหอมนำ ผักหอมก็มี
เนี่ยล่ะสวรรค์บ้านนาอีหลีครับบ้านนาเป็นตาอยู่นะครับ เย็นสบายเย็นจ่อยๆเออมีสอนกุ้งสอนปลาเนาะ
มีกุ้งนำปูกุ้ง บ่แม่นปูกุ้ง
มันมีหากซั่นบ่กุ้ง
บ่
อืม เอาละครับส่ำนี้ล่ะครับ ขอเวลานอนวันจักงีบก่อนเด้อจั่งพ้อกันใหม่ครับ
ไปพี่ต้น กูขาได้